ท่านนายอำเภอศรีขอรภูมิ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีขอรภูมิ ท่านคณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์ คหบดีพ่อค้าประชาชน ชาวอำเภอศรีขอรภูมิ รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดงาน สืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิในวันนี้ จากการรายงานทำให้ทราบว่าการจัดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิได้ถือปฏิบัติสืบกันมาเป็นประจำทุกปี กับผมได้เห็นความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอศรีขอรภูมิ ในครั้งนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ทุกท่านมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการจัดงาน เป็นที่ทราบกันดี ว่าปราสาทศรีขอรภูมิเป็นโบราณสถานคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอศรีขอรภูมิ มาเป็นเวลาช้านานสมควรที่จะได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายแก่ประชาชนโดยทั่วไปทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศ ทั้งยังเป็นการสนองนโยบายของการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยทั่วไทย ซึ่งจะสามารถนำรายได้สู่ประชาชนในท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วย ก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการต่างๆพ่อค้าคหบดีตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนและก็ให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขออำนวยอวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทินบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับผมขอเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลั่นของ